โอเคนะครับ สวัสดีครับสมาชิกครอบครัว เค พี มะละกอพรีเมียมนะฮะ เดินไปเดินมา ผมมาหลงอยู่ใน เอ่ออะไรล่ะแปลงส้มโอ ที่มีมะละกออยู่หลักพันนะฮะ ที่อำเภอปากพนังนะฮะก็เป็นทีมงานผมเอง <laughs> นะครับ เอ่อ ซุ่มปลูกมะละกอไม่บอกผม <laughs> คนนี้เป็นอาจารย์ปลูกมะละกอนะครับ ใช้ระดับน้ำปลูกมะละกอนะฮะทุกคน ต้นเนี่ยเสมอเป็นแนวดิ่งกันเลยนะครับผมสวยมากเลยแปลงนี้นะครับโอเคนะครับ ก็มะละกอก็ติดดอกเยอะแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไป ทักทายทำความรู้จักกับทางเจ้าของแปลงกันต่อนะครับไปกันเลยครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเจ้าของแปลงนะครับถือว่าเป็นอาจารย์ คนปลูกมะละกอก็ว่าได้นะฮะทุกคนอ่ะเดี๋ยวแหลงใต้กันสวัสดีครับผม พี่โชค
ครับ
โกเลียมอย่าเดินนี่กลองเลย <laughs> อ่าพี่โชคตรงนี้ตำบลไร่ของปากนังนะ
ครับ บนตรงน้อยกันนี่
ของน้อยนะ
ครับ
อ่าตรงนี้ผี ปลูกส้มโอ นะหยอกร้องนะครับผมปลูกส้มโอซึ่งก็ปลูกหลอกอนะนะครับผม คือเรื่องแรกเลยเนี่ยที่ผม รู้จากข่าวลือแล้วก็น่าจะเป็นข่าวจริงเขาลือกันว่าเต้นเป็นอาจารย์เรื่องมะละกอแล้วก็ส้มโอเลยก็ว่าได้ <laughs> โอเคตัวนี้ถีกี่รายครับ
ตามสิบราย
สามสิบรายซึ่งลงส้มโอไปกี่ตอนนี้สามสิบราย
พวกลอยว่าตอน
พวกไรว่าตอนซึ่งปลูกหลอกอไปแล้วกี่ตอนกัน
ช่องช่องพันว่า
สองพันว่าครับอ๋อนี่ทางลงทุนปลูกส้มโอปลูกหลอกอไปกันแล้วนี่กี่ตังค์เลยนี่ กี่ล้านเลย
สิบคืนแล้ว
สิบล้านแล้ว ไม่เฮ้ยนะ <laughs> พี่น้องทุกคนได้ยินนะ <laughs> ซึ่งซึ่งนี้ปลูกหลอกอมากี่เดือนแล้ว
ช่องเดือนว่า
สองเดือนว่าอ่ะมาเดินชมเลยนะกิน
ในในร่ามเดือน
ครับ แล้ว แล้วยับปลูกไม่บอกกันเลย <laughs> แล้วตอนอยู่เที่ยตอนตอน เออเซ่อทางเพช่วยทางเพอ่ะ ได้พี่โจกับโกเลียมหลายกว้างที่ เอ่อปลูกส้มโอถึงมาปลูกหลอกอเอ่อทำไมปลูกหลอกอกันเอาอ่าพี่โจ
มันเราก็มันในตัวนี้มันตัวตัวเติม
ตัวเริ่ม
นะภายในท้องปีเราเราได้เราก็
ตัว นะนี่ตังกับหลอกอไปกี่ล้านนี่
ได้ ได้ขาพุทธขา
ไปกัน
สิ่งถูกย่างอุปกรณ์เราบอนี่มันต้องสวยได้ไหม
นานมันก็คือไม่ความว่าสิบล้านนี่ต้นวางไว้กับหลอกอก็คือสองล้านในพลัดได้นะ
กันตับ
ขั้นต่ำนะ <laughs> เอาทุกคน สุดลูกหูลูกตาอีกแปลงหนึ่งจังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอปากพนัง มะละกอ สองพัน กว่าต้นรออีกประมาณสักสี่เดือน นะฮะได้เก็บแปลงนี้นะฮะก็อยู่ไม่ไกลกับแปลงพี่แม็กแปลงโกชายสินวันดีเท่าไหร่นะฮะก็ พื้นที่ใหม่นะฮะยกร่องปรับปรุงทุกอย่างปลูกส้มโอแล้วก็มาปลูกมะละกอด้วยนะฮะเงินทุนตรงนี้ลงไปแล้วสิบล้านจะเอาจากมะละกอคืนอย่างน้อยขั้นต่ำสองล้านนะฮะโอเคนะครับอ่ะทีนี้พี่โชค เอ่อในหลองหลายกวางที่วันที่เริ่มปลูกมะละกอเนี่ยเริ่มตอนดับนึ่งยังไงมั่งครับวางระบบน้ำขุดลุ่มปลูกมะละกอได้ผันพืชมั่งครับ
กันแรกก็ไม่ความมามันตั้งเราตั้ง ว่าเดียวทักกี่เท่าลง
อ่าออกไปเดินเดินเดินพางคุยพางเชิญเชิญอ่าโอเคไปโกเลียม
ก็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  ก็ธรรมดามันดอกก็นี่มันจะปลูกได้ถึงสามพันสามพันว่าหรือถึงสี่พัน
ว่างเลยว่าแปลงนี้ทั้งสามสามสี่พันใช่ไหม
แต่ว่าว่างออกนั่นเลยแต่ว่างออกปนี้เราทำรับเรารถเข้าถูก
อ๋อ อ๋อรถเข้าถูกกันอ่านี่เห็นไหม
พอเราไม่ได้พ้นรุ่ง
คนคนที่เคยปลูกแล้วรู้ว่าวางแผนการออกแบบแปลง
มันมัน นั่นเลย มันต้องเอารถกระบะเข้าได้
ใช้น้ำไม่ท่วมน้ำไม่คั่งน้ำไม่คาดทางทางสะดวกในการขนส่งเก็บหลอกอฉีดยาใส่ปุ๋ยใช่ไหม
ใน ในรถรถ กับเราเที่ยวดุนเดียวเลยเรามันจำงานรัดว่า
ใช้ใช้เราเอาทีมาเป็นทางขนส่งแต่แต่ไม่ความว่าเราทำงานสะดวก
ทำงานรัดว่า
นะ โอเค
เราใจเวลาน้อยเวลาเก็บหมดนิดได้ป่ะนะ
อ๋อ ครับนี่ก็วางแผนระยะห่างมีโถโถเทียมมันหูเลื่อมเลย <laughs> สองนิ้วไม่ผี
ตรงนี้ครับ
โอเคนะครับผม ซึ่งนี่ปลูกมาแล้วกี่เดือนแล้ว
ไอ้เราก็
ครับผม
อืมแต่แต่สามเดือนสองเดือนว่า
เดี๋ยวครับเดือนแล้วติดดอกเลยพี่ในเบอร์
เริ่มเริ่มเริ่มตั้งดอก
แล้วสมบูรณ์ต้นๆเลยที่โอ้หลักการอืม
เราก็ไม่ต้องรับนี่จะ หันไปเลยถ้า ก็ว่าต้องก็ว่าด้านนี้ไม่มีดีตอนนะก็ไม่ใช่ไม่ใช่เราก็
ต้องมีแน่มันสมบูรณ์
ต้องมีเนตเต็มตีเลย
ใช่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 หลอกอเนี่ยแน่คือแขนงกับทุกคนนะแต่เอาไปผัดน้ำมันหอยไม่ได้เด้อ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ อ่ะทุกคนดูนะฮะ แถวมะละกอ ตรงดิ่ง ยอดมะละกอ ก็ตรงดิ่ง เหมือนจะเอาระดับน้ำมาวัดเลยก็ได้ โอ้โหสุดยอดเลยนะปลูกยังไงเนี่ย ผมนับถือจริงๆผมก็ยังทำไม่ได้เนี่ย <laughs> เออพี่โจ๊กปลูกเราก็มาในชีวิตกี่ครั้งแล้วกี่รอบแล้วครับ
สามครั้ง
สามครั้งแล้วสามครั้งนี้เป็นระยะเวลาห้างทั้งหมดกี่ปีได้ห้างกัน
ถ้ามันส่วนมากเวลาพูดของต้มอะไรกับลูกหลอกก็
เรื่องเราก็พี่
นั่น
โอ้ครับเคยปลูกเราก็สูงสุดกี่ต้นนะ
ลูกรุดเลย ลูกรุด สามพันสามพันว่า
สามพันว่าต้น ซึ่งในสามพันว่าต้นนั้นเก็บทีหนึ่งกี่ตันได้
อันนี้ก็มันจะได้เช็คนี่ว่ากับปีหนึ่งปีนั้น
นะเอาแต่ว่านอกมาเป็นล้านเลยใช่ครับหลอกก็นี่ได้ครับ
ถ้าพอใจได้แล้ว
พอใช้ได้นะนั่นเสือยอบเหล่าเต้นนี่
ไง ไม่ความมาขึ้นกันทั้งวันทั้งคืน
<laughs> นั่น โอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่น้องพี่น้องอยู่ใสกันบ้างเนี่ยโอ้ย เอาอย่างนี้นะทุกคน คือทั่วประเทศไทยตอนนี้ก็มีคนปลูกมะละกอกันเยอะแยะ ในหนึ่งกลุ่มก็คือ เค พี มะละกอพรีเมียมนะฮะผมก็ได้ลงไปเยี่ยมเยียนกันบ้าง ไม่ได้ลงไปบ้างก็เอาดูผ่าน YouTube ดูผ่านคลิปกันนะทุกคนแปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งที่ เอาสั้นๆเลย ล้านแตกแน่นอน นะฮะด้วยความรู้ด้วยประสบการณ์ด้วยชัยภูมิด้วยการออกแบบแปลงนะฮะด้วยการต้องดูแลนะฮะต้องดูแลอ่ะดูตรงนี้นะฮะแถวยาวประมาณร้อยเมตรหน่อยฮะ นะฮะ อ่ะเฉพาะแถวนี้นะฮะทุกคน ต้นมะละกออยู่คู่นะ นะครับยาวไปนู่นเลยนะครับ อันนี้ผมมองเลยน่าจะประมาณ สองหมื่น ได้เป็นเงินค่ามะละกอ นะฮะได้อยู่แล้วเอาคิดดูมีอย่างนี้เป็น อีกเออเป็นร้อยชุดนะฮะ โอเค นะครับนู่นเลยสุดลูกหูลูกตามะละกอทั้งนั้นเลย นะครับ พี่โจ๊บ นี่ปลูกมะละกอรอบนี้นี่รอบที่สามหรือรอบที่สี่
เราปีที่
รอบที่สี่แหละ กังวลได้มั้งรอบนี้
ที่กังวลอยู่ก็กังวลเวลาอยู่มาอะไรแบบนั้นอะไรพายุอย่างเดียวไอ้อื่นไม่กังวลเลย
พายุมา อ๋ออ๋อ แล้วไม่กังวลมั้งว่าเขาจะมาซื้อไหม
อันนั้นมันก็ธรรมดา เราต้องทำใจในจุดนั้น
<laughs> นะนะนะอ่ะโอเค
ทำใจ
ซึ่งซึ่ง
เพราะเราไม่ใช่ควบคุมราคาเอง
ได้ได้ได้โอเค
เพราะก็ไม่ใช่ปลูกใจท้วน
ถูกไหมครับเออโอเคเออเร่งตรงดีนะซึ่งทีนี้นี่ ปลูกเยอะๆพอนี้มีคนงานมีเวลาการบริหารจัดการในบรรพืชมั้งครับ
ส่วนมาก ลุยลูกเดียว
เลยลูกเดียวนะไม่ต้องคิดได้มากดับเครื่องชน
ไม่ต้องคิดได้มาก
นะอ่าโอเคครับ
พอคนงานมันไม่มี
อืมนี่อย่าบอกว่าทำเองคนเดียวนะ
ครับแบบนั้น
โอ้ย โอ้ แค่แรงเรื่องจริงผมไม่ค่อยเชื่อแต่ว่า <laughs> แต่แต่ว่ายี่ห้อพี่โชคไม่ต้องแรงครับพี่น้องอ่ะนู่นนะครับจากนี้ไปก็ผมว่าน่าจะเกือบกิโลนะฮะสุดลูกหูลูกตาเลยนะฮะมะละกอทั้งนั้นเลยนะครับเอาเป็นว่าอย่างนี้นะทุกคน เอ่อ ต่างที่มานะครับแต่ที่ไปเป้าหมายที่เดียวกัน นะครับยังไงมะละกอก็ทำเงินได้ขึ้นอยู่กับว่ากระบวนการระหว่างทางเดินเนี่ยทุกคนเนี่ย จะเอามะละกอไปอยู่ตรงไหน นะครับ นะครับพอมีลูกมะละกอรับรองได้นะทุกคนได้เงินนะครับ นะครับแปลงนี้ก็ลงทุนที่จะปลูกส้มโอนะฮะ นะครับแล้วก็มะละกอมาแซมโอเคมูลค่าของมะละกอมันไม่ได้มากเท่ากับส้มโอแต่เงินที่ได้จากมะละกอนั่นเป็นต้นทุนที่จะดูแลมะละกอ หลังจากนี้ เป็นต้นไปนะทุกคน ก็ เดี๋ยวค่อยแวะเวียนมาทำคลิปที่นี่เรื่อยๆนะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเฮงๆร่ำรวยปังๆ